ทำอะไรคะ
เอาถ่ายแล้วบ่
ถ่ายแล้ว
พอดีจะเอารถมาลองถ่ายคลิปข้างล่างพอดีเลยมาพอดีแล้วถ่ายเลยก็ได้มาพอดีว่า ข้างบนน่ะ ถ่ายแต่ข้างบนเนาะ วันนี้มาถ่ายข้างล่างเนื่องจากฝนหยุดแล้วเนาะ ไม่ใช่นะจะเป็นเดือนเนาะที่เราไม่ได้มาถ่ายตรงนี้เนาะครับผมนะคันนี้ก็คือรถพี่พายนะใช่ไหมเนาะ
ใช่ค่ะ
เข้าเมื่อวานนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็เก็บงานนิดๆหน่อยๆรายละเอียดแต่ว่าตอนนี้คือพร้อมขับแล้วเนาะเนี่ย
ใช่ค่ะ
พร้อมขับแล้วนะขับไม่พอเนาะอยากจะบอกนะดู
เงียบมาก
สตาร์ท ทีเดียวติดนิ่มไหม
นิ่มค่ะ
ใครหารถใช้งานหารถวิ่งทริปหรือหารถแต่งทรงแบบนี้สวยๆนะไม่แว้นจ๋า มาแล้ว
พร้อมขี่ยาวๆคันนี้
ใครได้ไปถือว่าคุ้มบอกเลยทำไมนะ เครื่องเงียบมากโอ้ยไม่อยากจะโชว์แล้วรถร้านพี่ไฟนะ
ใช่
เป็นไง เป็นไงครับ อาจจะไม่เล่นแบบโวกเวกโวยวายอะไรนะวันนี้ก็คือแบบ ขอสักเบาๆหน่อยนะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เราก็ไปรับรถมาสะดึกเลยเนาะแล้วทีนี้ก็อาจจะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังดีนะ รีบลุกขึ้นมาทำคลิปให้ดูก่อนเห็นไหมรีบลุกมาทำคลิปให้ดูคันนี้ก็คือให้ไปแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ของแต่งอะไรก็ให้ไปแบบนี้ไปเลยนะครับผมนะนี่นะแล้วตั้งดีๆก่อนอึ๊สะ นี่ก็คือของขับเอามาดูหน้าปัดก็ได้นะ มีไฟนะมีไฟนั่นนี่นะ นี่ครับผมนี่นะให้ไปแบบนี้ไปเลย
ไฟหน้าไฟหน้าหน่อยพี่ไฟ
ไฟหน้ามันต้องสตาร์
สตาร์ทให้หน่อยค่ะ
ทด้วยปะ
ใช่
ไม่อยากจะโชว์นะมันสตาร์ทง่ายครับน้อง
อ่าโอเค
ๆปี๊บปั๊บปี๊บปั๊บ
ไฟลงไฟเลี้ยว
นี่ คันนี้นะผมก็เราอะไรก่อนเราอัปเดตไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อัปเดตไปเมื่อวานนี้ผมราคาตามโพสตามแจ้งเลยนะครับผมเนาะคันไหนที่รถร้านเราโพสก็คือรถเรามีตามขายแล้วเขาบอกว่าพี่รอคลิปเสียงพี่บางครั้งนี่ ไม่ทันนะคำว่ารอเนาะ
ใช่ค่ะ
บางคันนี้คนเขาจะได้ฟังเลยเขามาปิดที่หลังบ้านแล้วก็ขอไปเลยเนาะ บางคันพี่ไฟบอกก่อนนะบางคันอาจจะไม่ได้ทำคลิปให้ดูเนาะ อาจจะไม่ได้ทำทุกคันเนาะผมหลายคนก็บอกพี่คันนี้คันนี้หน่อยก็ไม่ได้ทันนะบางคันก็ขายไปแล้วเนาะไม่ได้ทำแทบทุกคันเลยผมแต่คันนี้ก็คือมาเมื่อวานนี้คู่หนึ่งเนาะ มาเป็นเซตเป็นคู่ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูแล้วผมล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่สวยไหม
ใช่ค่ะ สวยค่ะ
โคตรสวยตัวจริงยิ่งสวยนะคันนี้ก็คือ ซื้อเขาเรียกว่าอะไรก็ ถ้าเป็นมือหนึ่งอะรุ่นนี้ มันอยู่ประมาณ 40,000 กว่าบาทรุ่นนี้นะ 40,000 กว่าบาทประมาณ 42,000 43,000เงินสดนะนั่งเงินสดนะแต่ซื้อรถร้านพี่ไฟเนี่ยได้ประมาณเกือบ4 คันอะ3 คันครึ่ง คันนี้เราบอกราคาไปแล้วเนาะเดี๋ยวราคาค่อยบอกอีกก็ได้ใต้โพสใต้คลิปนี้นะใต้คลิปนี้เดี๋ยวค่อยบอกอีกเพราะว่า
ใช่ค่ะ
รีวิวไปซะก่อนมาเผื่อใครอยากจะได้นะครับผมนะดูใต้บอกคลิปยังกับ ดูดิสวยๆเลยเนาะ
สวย
สติ๊กเกอร์อะไรยังอยู่เหมือนเดิมเลย แค่เป็นหลอกเป็นรอยตามการใช้งานเนาะเพราะรถมือสองเนาะคันนี้คือ เอาพอแล้วเนาะ
พอแล้วค่ะ
มัน ไม่อยากจะคุยนะครับก็คือแบบมันสตาร์ทง่ายนะใครที่หารถใช้งานหรือเครื่องเงียบๆนะเอาอยู่ก็ได้เนี่ย นี่นะเป็นไงแค่นี้ก็ติดแล้ว
ใช่
ติดแล้วครับผมนะนี่นะใครหารถใช้งาน เอาไปเลยหรือจะไปแต่งหล่อแต่งเสริมอะไรเนาะผมน่าจะไปรุ่นทรงอะไรก็ได้นะอยากจะได้นะคันนี้ราคาเท่าไหร่ก็บอกไปดิแอดมิน
10,900 บาทค่ะ
10,900 บาทเท่านั้นเองนะใครอยากจะได้ก็ติดต่อเข้ามาทางแฟนเพจได้เลยนะครับผมพี่ไฟมาแล้วนะครับผมเรนุชไบช็อปได้เลยนะครับผมนะนี่นะ ก็คือให้ไปแบบนี้ไปเลยเนาะนี่นะ
ใช่ค่ะ
ชอบชกโชกหลอกหลอกล้อสภาพสวยๆนี่แล้วนี่แบบสวยเนาะ
คันนี้เครื่องดีพร้อมขี่ยาวๆออกทริปได้ด้วยนะคะคันนี้
โอ้ออกทริปได้ด้วยครับนี่ใครหาทริปนี่ไปเลยนี่ สวยๆครับผมนี่ใครหารถอยู่เตรียมตัวเลยครับผมนี่ เป็นไงสวยไหม
สวยค่ะ
ไอ้ยะใครหาอยู่เตรียมพร้อมเลยนะนี่นะสำหรับรถคันนี้เท่าไหร่แอดมินขออีกรอบนึง
10,900 บาทค่ะ
10,900 บาทเท่านั้นเองนะผมให้ไวเลยครับผมราคานี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆเนาะซื้อมือหนึ่งได้ประมาณ 3,000 ครึ่งนะครับผมนะอีกนิดเดียวก็4,000แล้วนะเป็นไง พอแล้วเนาะ มายังไงก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์เนาะกด subscribe ด้วยคลิปนี้อาจจะไม่ได้ขับให้ดูเพราะว่า มันแซ่บ นะเอาแค่เสียงสตาร์ทก็พอบอกเลยว่าเครื่องเงียบเนาะเงียบมากๆนะอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยเนาะคลิปหน้าจะพาดูรุ่นอะไรอย่าลืมฝากติดตามคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ